อืม
นะครับเรื่องจริงที่
อืม
ทุกท่านอาจจะเคยพบเห็นบ้างแต่หนึ่งในล้านเท่านั้นครับที่จะ พบเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ หลังจากที่ cake ซูมเข้าที่หน้า คนนี้เลย
เออ
คนนี้เลยหลังจากที่น้องคนนี้เนี่ยนะครับประสบอุบัติเหตุ
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
นะครับโดยการกระโดด นะครับลงจากรถสองแถว
เออ
ย้ำนะครับต้องเป็นรถสองแถวนะครับที่ขับขึ้นมาบนพื้นที่มี slope นะครับประมาณ35องศา นะครับด้วยระยะความเร็วประมาณ นะครับ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และโดดถอยหลังด้วย นะครับแรงเหวี่ยงนะครับ5
เออ
นิวตัน นะครับ จะสามารถ
เออมันก็คงจะเบลอร์น่ะแหละมันตกคนแรกมันเบลอแหละ
มี พลังพิเศษ นะครับเมื่อกี้ทดสอบ
อีพวกในรถอะช็อกกันทุกคนนะ
นะครับที่ เกิดขึ้น
ก็ว่าอยู่ๆมันโดดได้ไงอะไรอย่างเงี้ยคือช็อกว่ามันกล้าโดด
นะครับ ความสามารถพิเศษที่ได้มาจากการเกิดอุบัติเหตุนั้น
อืม
นะครับ cake ครับ เราลองทดลอง ให้กล้องดูหน่อยครับ
ก็มันถลอกศอกกับ
ดูนะครับ
หลังมือกับหัวเข่า
สังเกตนะครับ
ทั้ง
ไม่ต้องซูมนะครับไม่ต้องซูมนะครับ
หัวเข่าข้างซ้ายศอกสองข้าง แล้วก็หน้าถลอกนิดหน่อย
เริ่มครับ
แล้วก็มีแผลในปากเพราะฟันมันคงขบอะนะ
เริ่มครับ ดูครับ
เพราะฟันหน้ามันโยกสามซี่อะ
ดูครับ
ฟันหน้าบนน่ะ
ไม่น่าเชื่อครับ เป็นไปได้ยังไง
พรุ่งนี้8 โมงเช้าหมอนัดไปทำฟันไปดูฟัน
เก็บนิ้วครับเก็บนิ้วเก็บนิ้ว เก็บนิ้วอีกรอบนึงครับอีกรอบนึงอีกรอบนึงครับ
หมอฟันนัด อืมก็ต้องลาโรงเรียนหนูอะ
สุดยอดมาก นะครับ
เออ
ให้น้องก็พักผ่อนก่อนนะครับให้น้องก็พักผ่อนก่อน
ก็อีตอนน่ะเวลา